สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รู้ไหมว่าเดือนนี้เดือนอะไร
โอ้อย่าทักอย่างนี้สิอาจารย์ใจหาย
จะไปหายอะไรเพียงแต่จะบอกให้รู้ว่ามันเป็นเดือนของครึ่งปีแล้วคนที่กำลังผ่อนอะไรอยู่จะได้สบายใจนับเดือนว่ามันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเหลือน้อยเดือนลง
โอ้ เออแต่จะมันจะเหลือมากเหลือน้อยยังไงก็ยังต้องทำงานทำการกันอยู
เข้าใจ่ไงแต่ว่าคนเราเนี่ยนะ ถ้าเรากำลังผ่อนอะไรอยู่เนี่ย
ครับ
เวลาผ่านไปเร็วเราจะดีใจ เพราะมันจะนับงวดไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเราเหลือน้อยอันต้นไม่สังเกตเลยเวลาที่เราผ่อนรถผ่อนอะไรต่างๆเราชอบดูว่างวดที่เท่าไหร่แล้ว
อ่าฮะ อ่า อุ๊บแต่ผมไม่มีผมไม่มีอาจจะไม่ไม่เหมือนคนอื่นผมคือถ้ามีปุ๊บเรารีบโปะเรารีบโปะเรารีบโปะ
รถมันโปะได้ที่ไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านอะโปะได้ รถมันโปะไม่ได้
<laughs> ก็ก็แล้วแต่วิธีการบริหารจัดการอ่านับงวดไปเรื่อยๆอืมอืม
ต้องนั่งนับไปเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วอะไรต่างๆนานาแต่ในขณะที่กำลังนับเพื่อดีใจว่างวดมันเริ่มหมดไป
อืมอืม ของมันก็เสื่อมไปอีกอ่ะ
กรุณาเช็คด้วยว่างานที่ค้างค้างเป็นยังไง
เอ อ
อย่างเช่นว่าเมื่อไหร่จะขึ้นสอบดุษฎีนิพนธ์อะไรเงี้ยเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆจนกำลังจะจะสิ้นปีอีกปีหนึ่งแล้ว
ขอโทษขอโทษเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะจริงๆอ่ะสอบแล้วเหรอโอ้
จริงโธ่
โอเคโอเค
เพราะอาจารย์นี่แหละกดดันผมจนถึงบอกไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
มันก็ต้องกดดันเพราะคนพวกนี้นะคะคนเรียนปริญญาเอกส่วนใหญ่แล้วนะคะตอน coursework หรือตอนเรียนวิชาไม่มีไม่มีปัญหาแต่พอเรียนจบแล้วจะต้องเขียนดุษฎีนิพนธ์ให้จบเล่มอันนี้แหละ
ครับ
ขี้เกียจ ผลัดวันประกันพรุ่ง ล่าช้าไม่เห็นคุณค่าของเวลา
คือบางครั้งเนี่ยแรงกดดันที่เกิดจากตัวเราเองมันไม่มากพอที่จะทำให้ไปสู่จุดหมายที่เราวางเอาไว้ไงฮะ
นี่ถ้าคนรอบข้างไม่จบไม่ไม่ไม่ทำใช่ไหม มันต้องมีคนจบให้เห็นใช่ไหม
มันต้องมีเบนช์มาร์กเอาไว้
มันต้องมีคนจบให้เห็นใช่ไหม
เป็นการเปรียบเทียบครับ
อ่า
อันนี้ผมว่าก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันอย่าเอาผมเป็นตัวอย่างนะแต่ว่ากำลังจะบอกว่าหลายคนที่อยากจะเป็นอย่างคนนู้นอยากจะเป็นอย่างคนนี้มันจะทำให้เกิดการแข่งขัน
ในเรื่องของการจัดการเขาก็เขียนไว้
ครับ
คนอยากจะเจริญรุ่งเรืองต้องเอาคู่แข่งที่โดดเด่นเป็นแรงกำลังใจ
เออแต่เวลาที่ท้อก็ค่อยไปดูคนข้างล่างกว่า
อ่าเข้าใจไหม ฮะ ไม่ใช่ อย่างเช่นว่าเราอยากจะบริการให้ดีเนี่ย
ครับ
นะคะเราก็ต้องไปดูญี่ปุ่น
อืมอืม
พอดูญี่ปุ่นแล้วเราจะมีความรู้สึกโอ้โหเรายังบริการสู้เขาไม่ได้เลย
ยังไม่ถึงไหนเลย
เรายังต้องทำอะไรอีกตั้งเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
หรือถ้าเกิดเราอยากจะมีความทะเยอทะยานให้มันสูงสักนิดนึง
ครับ
เราก็ต้องดูสิงคโปร์โอ้ยทำไมคนสิงคโปร์ถึงได้มีความทะเยอทะยานอย่างนี้
โอ้ อ่าฮะ
ทำไมเขามีความคาดหวังสูงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
ถ้าเราอยากจะดูคนอนุรักษ์นิยมที่รู้จักรักษาวัฒนธรรมไม่ให้เสื่อมคลาย
ลาว
ก็ต้องดูลาวแล้วเราก็จะมีความรู้สึกเฮ้ยทำไมคนลาวรักษาวัฒนธรรมได้ยอดเยี่ยมเลยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคนเรามีจุดอย่างเงี้ยมันจะกระตุ้นเราให้ได้มากๆขึ้น
อืม ใช่ แต่ที่สำคัญเลยต้องรู้ตัวตนของตัวเองด้วย
ถูกต้อง
นะครับว่าตัวเองจะไปทางไหนจะอยู่ยังไงอะไรเป็นตรงไหนกำหนด position ของตัวเองใช่ไหมอาจารย์
จ้า
อืมนะ
ดีใจค่ะ
โอ้ย เอาละวันนี้ยังมีเรื่องดีๆอีกเยอะเลยด้วยกันนะครับที่จะมาฝากคุณผู้ชมเรามีประโยคดีๆต้อนรับเดือนใหม่มาฝากคุณผู้ชมนะครับ
นี่ เขามีคำว่า in a hundred mile march
อือหือ
ninety is about the halfway point ถ้าเราเดินไปร้อยไมล์เนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนเก้าสิบไมล์เนี่ย ถือว่าเป็นครึ่งทาง
ถ้าเดินจะให้ถึงร้อยไมล์
เดินร้อยไมล์เนี่ย ถ้าเราคิดทางคณิตศาสตร์ก็ห้าสิบไมล์คือครึ่งทางใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ถ้าในแง่ผลลัพธ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะเก้าสิบไมล์คือครึ่งทางคืออย่างนี้ต้น
อืม
เวลาต้นใช้เวลาเดินเก้าสิบไมล์เนี่ยดูเหมือนมันเหนื่อยมาก
เป้าหมายคือ
อ่า
คือเอ่อ
เราจะต้องเดินร้อยเนี่ยมันเหมือนเหนื่อยมากแล้วไม่ค่อยจะได้อะไร
เดินร้อย ครับ
แต่ถ้าต้นยอมเดินถึงเก้าสิบนะคะ
อืม
อีสิบที่มาเนี่ยผลมันจะมาบุ้ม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 เลยเข้าใจยัง
โอ้เร็วมากอื
อ่า
มอืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของจีนนะ
ครับ
ถ้าเป็นของฝรั่งเนี่ย eighty twenty
ครับ เออเออเออ
อ่าก็คือหมายความว่าสมมุติว่า
อ๋อคล้ายๆกัน
อ่าคล้ายๆกันสมมติว่าต้นแก้ปัญหาอะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าต้นแก้ถูกจุดนะคะมีปัญหาร้อยปัญหา
ครับ อืม
ต้นแก้ถูกสักยี่สิบปัญหานะคะ
อ่าฮะ
ที่เหลือนั้นจิ๊บจ้อยเลย
อืมอืม
คือไอ้แปดสิบปัญหาที่เหลือเนี่ยคลี่คลายสบายๆเพราะไอ้ตรงนี้
สบายละ อ่าฮะอืม
แต่บางทีถ้าเกิดต้นแก้ผิดนะคะ
ครับ
แปดสิบที่แก้มาเนี่ยนะคะ
อาจจะไม่ถูกเลยก็ได้
เพิ่งได้ครึ่งทาง
เออ
แก้ไปตั้งแปดสิบเรื่องเพิ่งได้ครึ่งทาง
เออ แล้วจะเอาแบบไหนดีอ่ะ
อ่ะก็ต้องเอาแบบเอาตัวสำคัญก่อนสิ
เออนะ
ใช่ไหมเหมือนอย่างธนาคารเขาก็บอกว่า
ครับ
บางคนชอบไปน้อยใจ ว่าธนาคารไม่ดูแลใจใส่
ลูกค้าเหรอฮะ
อ่าฮะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดการจัดการเขาจะบอกธนาคารไว้เลยว่า ลูกค้าคุณน่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม
นะคะ represent ธุรกิจแปดสิบของคุณน่ะ
อืม
แต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
represent เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ
นั้นถ้าเกิดเราเป็นอยู่ในกลุ่มแปดสิบนั้น
้ อ่าฮะ
เราก็ไม่ใส่ใจอะไรเรามาก <laughs> ก็จะไปคิดเลยมากเลยเพราะว่า
ก็ควรจะสำนึก
ธุรกิจธนาคารเขามีพันล้านหมื่นล้านเนี่ยอาจจะก็มีหมื่นล้านเนี่ยนะคะไอ้
อ่า อ่าฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเนี่ย represent แค่สองสองพัน
ยี่สิบ เออสองพันเออ
อ่าแต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย represent แปดพัน
แปด
เขาก็ต้องเอาตรงนั้นไว้
เออแล้วเราจะอยู่ตรงไหน
ใช่ไหม <laughs> เหมือนกันกับเราทำงานอะไรเนี่ยเราอาจจะทำหนักมาก
ครับ อืม
เรารู้สึกเซ็งละเบื่อละ
อ่าฮะ
นะ ฉันเดินไปตั้งเก้าสิบไมล์ฉันไม่เห็นจะได้อะไรเลย
เออ
แต่ถ้าเรายอมเดินต่อ
ครับ
อีกสิบไมล์ที่เหลือเนี่ยนะคะจะได้เท่ากับเก้าสิบไมล์ที่ผ่านมา
คือพูดง่ายๆอย่าเพิ่งรีบท้อ
อ่า
นะ
สมมติว่าเก้าสิบไมล์เนี่ยเราเก็บผลประโยชน์ไปสิบชิ้น
ครับ
เราเริ่มเหนื่อย
อืม
แล้วเราบอกนี่อีกสิบไมล์เท่านั้นเองจะได้สักเท่าไหร่ชิ้นหนึ่งชิ้นครึ่ง
อ่าแล้วเราจะไม่ไปต่อเหรอ
อ่าแต่ไม่ใช่พอเราไปต่อนะคะไอ้สิบไมล์ที่เหลือเนี่ยจะได้สิบชิ้นเท่ากับเก้าสิบไมล์ที่ผ่าน
มันอาจจะทวีคูณขึ้นไปเลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็บอกว่าจุดเก้าสิบไมล์
อืม ครับ
ในการเดินร้อยไมล์มักจะเป็นเหมือนกับจุดกึ่งเดียว
อืม เออ
นั้นต้องมีกำลังใจเหมือนกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บไม่ต่างกันเลย
สูงส่งเลยนะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยทดลองวันหนึ่งสองวันสามวันหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนอาจจะยังไม่เห็นผล
แต่อีกสองวันที่เหลือแล้วเห็นเลย
ถูกต้อง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีคนที่มีประสบการณ์คล้ายๆอย่างที่อาจารย์พูดมาให้ฟัง
<laughs> ใช่ไหมล่ะ อ่า
ลองวันแรกก็แล้วกระปุกแรกก็แล้วเดือนแรกก็ยังไม่เห็นผลแต่ยังไม่ยอมแพ้จนวันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วครับ
อ่า อ่า